คนวันอาทิตย์เมื่อไหร่ที่ได้ชื่อที่เสริมดวงมากที่สุดนะความยิ่งใหญ่ที่สุดพลังมากที่สุดของคนวันอาทิตย์ก็จะออกมาเพราะว่าคนวันอาทิตย์นั้นนะเกิดมาเนี่ยเพื่อสร้างความยิ่งใหญ่อยู่แล้วเพื่อเป็นผู้นำเพื่อเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดทีนี้เป้าหมายที่มันสูงส่งที่มันสำเร็จยิ่งใหญ่อะมันอาจจะต้องมีครบเครื่องทั้งพระเดชแล้วก็พระคุณ เพราะคนวันอาทิตย์ถ้าเกิดโดยพื้นฐานของตัวที่เกิดมาเนี่ยจะเน้นไปทางพระเดชเยอะเพราะฉะนั้นคนกลัวเยอะแต่ว่าคนรักไม่ค่อยมีดังนั้นการใช้ชื่อที่มันครบเครื่องเนี่ย นะมันก็สำคัญแล้วอาจารย์จะให้อีกขั้นหนึ่งก็คือคนวันอาทิตย์ที่อยากจะเปลี่ยนชื่ออาจารย์จะให้ลักษณะของความต้องการที่เราต้องการในชีวิตเช่นเราต้องการที่จะไปสำเร็จไปยิ่งใหญ่นะในทางใด เราจะทำอะไรเราต้องการเป้าหมายชีวิตอย่างไรเนี่ยอาจารย์จะให้อักษรนะที่ตรงตามความต้องการตามที่เราร้องขอนะจองคิวนะอาจารย์ให้เวลาสามวันสามคืนหาชื่อที่ดีที่สุดให้กับ